สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคน สบายดียามสวยๆพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากันนี่แหละ เปิดมาใส่นี่ครัวรถครัวบ้านๆครัวบ้านนอกมันก็สิแบบนี้แหละ บ่ได้ไฮโซ มีแต่โลโซ เนาะ <laughs> เอียง
เมนูโปรด
เมนูโปรด
คือลวงคือหลายเนาะติดจานอันนี้
อ้าว ตับย่างพี่น้องเอ้ย
พอแล้ว
ตับย่างเอียงคือตับย่าง
พอแล้วเนาะ เสือตับ
บ่ได้แม่นเสือตับ ตับย่างอันนี้เสือตับจะต้องใส่อันนั้น ใส่มะนาว ตับย่างคือ
เพราะว่าเสือตับผู้ใดสิแซ่บ
บ่ ตับย่างคือเขาใส่
มันกิน
มักพริกข้าวคั่วกินแล้ว
คือซอสฮะ
มักพริกข้าวคั่วเป็นนัวหมักเนาะ พริกป่นใส่ไปนำ แล้วก็มาหมักหมักหมักแล้วก็มาย่างบัด บ่ได้กินหลายปีเลยได้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่กลับมาอยู่ลาวนี่ยังบ่ได้เฮ็ดกินเลย <laughs> เนาะ แต่ว่าเฮาอยู่ร้านอาหารเฮากินดุเฮาอยู่ฝั่งนั่นนะเฮาไปทำงานนะ กินดุกินจนเบื่อ กินจนบ่อยาก เพราะว่าอยู่ในร้านอาหารเด้
กินของเหลือเขาได้เหรอ
เฮาอยากเฮาก็เฮ็ดกินบ่อันนี้นะเฮ็ดกินได้อยู่เขาให้กินอยู่
บ่
แต่พวกกุ้งปลาหมึกนี่เขาบ่ให้แตะ แต่พวกหมูพวกเนื้อพวกหยังน่ะกินได้เฮ็ดกินได้
พวกกุ้งพวกหมึกน่ะต้องรอกินของเหลือลูกค้า
ต้องรอกินของเหลือค่ะกับปลา
สบายดีเนาะ
ปลากระพงปลาอันเก๋าปลาเนี่ยก็กินบ่ได้ เฉพาะอันพวกของแพงนี่กินบ่ได้
รอกินของเหลือ
รอกินของเหลือเขา
รอกินเศษอาหารเขา
ลูกค้ากินเรือแล้วก็เอามากินต่อ
บางคนเขาห่ออะไรก็แล้วบ่ได้กิน
แม่นสิประมาณนั้นแหละเนาะ นี่แหละพี่น้อง ตับหวาน เฮาสิย่างบ่สุกปานใดถ้าย่างมันสุกแห้งเนี่ยมันสิแข็ง มันสิบ่แซ่บ เมนูเฮามีสองอย่างนะพี่น้องเอ้ยอันนี้เฮาผัดไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ผัดเส้นใหญ่ใส่คะน้าใส่หมูใส่ไข่เนาะ แซ่บแน่นอน
มาเกี่ยวบ่
สีมือเฮาเอง <laughs> อันนี้สิเป็น ลูกสาว บ่ว่าแต่ลูกสาวได้กินเบิดทุกคนนั่นแหละแต่ว่า พอเราเพิ่นสิกินข้าวนำ เพิ่นกินแต่เส้นบ่แล้วดอกแต่ว่าลูกสาวน่ะถ้าได้กินเส้นแล้วก็คือแล้ว บ่กินข้าวแล้ว นี่ดิ สิประมาณนี้แหละพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกัน
ติดเผาอยู่พุ่นแล้ววะ
สีมันนี่ผ่านแล้วได้สีมันนี่ เบิ่งลูกชายพี่น้อง หาม
สบายดีป่าลุง
สบายดีไหมลูก สบายดีป่ะลุงผัดชียิ้ม โอ้ยได้หัวลายละบาดนี่ หัวลายมันจะบ่ดื้อมันดื้อลายโพด เบิ่งเพิ่นสิกินหยัง
จะมันตะเกียบอีกไหม
อย่าไม่ตะเขียบอีกแล้ว เร็วๆลูกชายที่ลงมือก่อนหมู่เลยได้นี่ ไผบ่มาจากเถื่อเนาะฮะ มา
อืม กินข้าวนำกันนะป่าลุง
สิกินหยังอันนี้นะ
กินเสร็จ
บ่สิกินหยังก็เจ้าน่ะสิกินหยัง หือ สิมาคีบไม้ตะเกียบอีกบ่มันคือเหลือบตาแล้วว่าซั่นเนาะตัวนั้น
เดี๋ยวส่ง จะกินยังก่อน สันเขาก่อน <laughs> เจ้ามาจากขู่
นี่แหละสาม
สาม
คือยังแห้งเนาะนี่เนาะ
อ้าว
มันลม
เจ้าว่าพัดได้จักชั่วโมงเลย
ไปหาหมอนี่กินกันบ่
มาหาข่อยบ่หรือมาหาติบเขา
<laughs> ยังเห็นหยัง
อันนี้ ไม่
มานั่งคุณน่าจะมานั่งใกล้แล้วน่าเจียวพริกนะ
นี่มาทำนี่
ตับหวานมันต้องกินคู่กับจิ้มแจ่วพี่น้องเอ้ยมันจะแซ่บ เนาะ แจ่วเขาก็มีอยู่ พริกแจ่วเพีย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ผัดเสร็จเขาไม่ได้ใส่อันไม่ได้ใส่มะพริกได้หายามาทำหมูกินน้ำ
มันยังอมอยู่เนาะบดาสปามันลม นะ
ของเจ้าเราก็จะให้มันติ
มันเผ็ด
ไม่ใช่ของมันคือบ่ไปขู่บ่
นี่เด้นี่มันนะอยากได้ลายน่ะ
เอาใหม่ตะเกียบก็
ไหนเฮ้ยจิ้มแล้วนี่พี่ อันนี้มีหยกพริกนี่ กิน นะ
ยังอมเขา
แล้วก็ใส่มือบ่เพิ่นบ่
อืม
ไปใส่ พ่อจะไม่เห็นของพ่อนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มันเผ็ดมันเผ็ดอันนี้พอขี้ตับนี่พอขี้ตับย่าง
เอ๊ะ เดี๋ยวเร็ว มานั่งกับแม่เร็ว
มาเผ็ดมาพริก
เอาไปเอาให้มันนั่งใต้ตัก
พอย่างแล้วแม่ตะเกียบทางตาได้เห็นบ่
มาเด้อ แบบนั้นเลย
บาย
ตับย่างเนี่ยยังกินเบิดมืออีก เชื่อว่า
อะไรมันยังก่อนเลยเนี่ยนะ
กินเบิดมืออย่างเดียวบ่พอก็ยังกินบ่เบิดอีก อย่างที่เจ้าก็มันลูกสาวเนี่ยยังกินนะ
จักอีหยัง บ่ให้กินแล้วก็บ่กินดอกวะ ให้มันเล่นก่อน
ยังบ่ได้จะตับหวานกิน
ตับหวาน ก็เอาตับเนี่ยว่าเห็ด โลละ50ตับนะ
ตับหวานกับลาบตับนะ เป็นตับหวาน
เอาตับหวานแล้วเฮ้ยเขาอันลวกบ่สุกก็เด้ เพราะนั่น สุกครึ่งหนึ่งบ่สุกครึ่งหนึ่งนะ กลืนแม่เขานะ เร็วๆ ไม่แต่เขียบจะกินกับให้กิน
นี่เนี่ย มันยาก
เอา เวลาเขาไปหยิบมันก็จับปรับเอาโหลด
จะมันอมซี่แห้งอยู่ประจักข่าวมันกินบ่ได้แล้ว
เอาเอ็นให้กินบ่
อืม
แต่ว่าเส้นนี่บ่เหลือได้เส้นนะ
หือ
เส้นใหญ่นั่นใหญ่นี่เสาหาจะซื้อเท่าไหร่ก็อยู่เซโนน
ฮะ
จะซื้อเท่าไหร่เซโน
ซื้อถึงละ3,000แต่ว่าขึ้นมาจาก
อันนี้เสาหา
อืม อย่างสำคัญ
ก็ว่าก็เรียกว่า20,000 20,000มาใส่ว่าฉันขึ้นจะหึงแล้วจะไปซื้อในใส่ได้
20,000อาจารย์นั่น
เสียบสวรรค์
ตอนนั้นเงินยังพันหอด600,000มั้ง ยังกินหนักบ่
อำลาพระจากพี่น้อง ลาป้าลุงเร็ว
เฮ้ย กินหนักไหมเนี่ยออกมาออกมา
มันบ่ได้กินนะขันเขามันบ่กินเบิดในปากมันฮะ
ขอบคุณขอบคุณที่เขามาส้มเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แต่ยังกินกับมันเบิดดอกเพราะว่ายังมันได้ ยาเนาะ
ขอยังบ่ได้กิน
แต่ก็คือว่าแหละเส้นนี้บ่เหลือดอกมันนี่
บ่เหลือ
แต่ว่าตับน่ะกินเบิดมื้อเขาบอกไว้ก่อนแล้ว
ก็ยันแต่เบิดแต่ยามเบิดแต่นี่แหละ
ตับน่ะกินเบิดมื้อตับย่างนี่
ถ้าบ่เบิดก็เหลือหน่อยหนึง
ขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจครับมาเบิ่งมาส้มมาครับลูกบ๊ายบายปลาลุงเลยเร็วบ๊ายบายพ่อตู้แม่ตู้เลยเร็วสบายดีพี่น้องบ๊ายบายเลยเร็วลูกบ๊ายบายบ๊ายบายเพิ่นเลยเร็วเร็วเร็วบ๊ายบายผู้เลี้ยงบังกล้องลูกบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวบังกล้องเพิ่นเลย
<laughs>
ว่า
สบายดี